25 ว่าไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่ง ดำเนินไปตามกระบวนการของรัฐสภาที่ทางนี้ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ว่ามันควรจะเดินหน้าไปตามกระบวนการของรัฐสภา
ครับที่จริงเราก็ยังยืนยันประกาศ จุดยืนตั้งแต่มาโดยตลอดนะครับรวมทั้งวันนี้ด้วยว่าเราไม่เห็นด้วย แต่ว่าการประชุมในวันที่ 24 นั้นพูดถึงวิเคราะห์สถานการณ์ทั่วไปถึงวิธีการที่จะกำหนดมาตรการในอนาคตว่าจะใช้อะไรเป็นยังไงซึ่งเราจะมองไปตามสถานการณ์ อันนั้นก็ต้องรับรู้ร่วมกันเพราะว่าเราเสียชีวิตมาแล้วนะตั้งแต่วันที่ 7 บาดเจ็บ 700-800 คน เพราะเรื่องนี้นะครับแล้วก็เราต้องการให้กระบวนการยุติธรรมนี้เดินไปตามปกติฉะนั้น แค่วันที่ 24 ก็คงเป็นการพูดถึงรายละเอียดว่า เป้าหมายในการดำเนินการอย่างไรแต่ว่าหลักการเนี่ยเราประกาศอยู่โดยตลอดเพราะนี่เป็นคำแถลงเดิมของพันธมิตร
ครับผมไม่ห่วงที่ท่านผู้สื่อข่าวถามนะฮะ ว่ากระบวนการแก้รัฐธรรมนูญที่รัฐสภากำลังดำเนินการอยู่เนี่ย ผมคิดว่าไม่มีทางสำเร็จ เพราะว่าไม่มีกระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างกว้างขวาง อันที่สองสังคมไทยได้ เห็นโจทย์ ของปัญหาการเมืองแล้วว่าโจทย์ใหญ่ไม่ใช่เรื่องรัฐธรรมนูญ โจทย์ใหญ่เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและการควบคุมพฤติกรรมของนักการเมือง และสังคมไทยก็เห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับ 250 ซึ่งพัฒนามาจากรัฐธรรมนูญฉบับ 2540 และเป็นรัฐธรรมนูญที่ลงประชามตินั้นเนี่ยต้องการกำกับพฤติกรรมของนักการเมืองมากขึ้น ประเด็นอยู่ที่ว่าเราจะกำกับพฤติกรรมของนักการเมืองให้เป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดได้อย่างไรนี่เป็นโจทย์ เพราะฉะนั้นเมื่อโจทย์ของสังคมไทยเคลื่อนตัวจากรัฐธรรมนูญมาสู่ เรื่องการกำกับรัฐธรรมนูญไปกำกับพฤติกรรมของนักการเมืองเนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ สภากำลังทำอยู่นี้ไม่มีทางสำเร็จ และอันที่สองก็คือจากการประชุมสภาที่ท่านนายกได้ขอต่อประธานรัฐสภาให้เปิดเพื่อแก้ไขปัญหาบ้านเมืองก็จะได้เห็นได้ว่าสสมากกว่าครึ่งเต็มไปด้วยการพูดเท็จ ในสภาเพราะฉะนั้นเมื่อสภาเต็มไปด้วยคนที่พูดเท็จเนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงการเมืองให้เป็นการเมืองที่ดีขึ้นได้นอกจากกำกับให้รัฐธรรมนูญมีพลานุภาพที่จะกำกับพฤติกรรมของนักการเมืองแล้วโจทย์ที่สังคมไทยลืมไปนะฮะรัฐธรรมนูญออกมาสองฉบับกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยยังมีไม่ครบ ถ้ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญยังมีไม่ครบเนี่ยการกำกับพฤติกรรมของนักการเมืองก็ยังทำได้ลำบากเพราะฉะนั้นโจทย์ของสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วแต่สภา ตามไม่ทันกับสังคมที่ได้เปลี่ยนแปลงไป
คือปัญหารัฐบาลควรจะไปแก้ปัญหาเรื่องความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินและปัญหาเศรษฐกิจก่อนขณะนี้ควรจะเร่งรัดจับกุมผู้ร้ายเมื่อกี้น้องสนธิได้แถลงแล้วว่าเป็นคนมีสี ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย เป็นเรื่องที่ รัฐบาลหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องถ้าเป็นทหารผบ.ทบ.หรือว่ารัฐมนตรีกลาโหมนี่ก็ควรจะต้องเร่งรัดดำเนินการเอาคนเหล่านี้มาลงโทษเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นว่าประเทศนี้ยังมีความปลอดภัยอยู่ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าคุณแก้ปัญหาเรื่องความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินไม่ได้ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจมันก็กลับไปลำบากฉะนั้นต้องดูว่าเรื่องอะไรที่สำคัญควรจะทำก่อนอะไรสำคัญที่ควรจะทำหลังด้วยนะครับ
แต่ว่าฝ่ายการ
ไม่เห็นด้วยแต่ว่าจะมีรูปแบบในการที่จะคัดค้านหรือว่าขัดขวางกระบวนการที่ดำเนินนี้ต่อไป
อันนี้เราลองเป็นไปตามสถานการณ์นะครับแต่เราจะพูดคุยและเกาะติดสถานการณ์ดูว่าเขาทำอะไรไปถึงไหนแต่ว่าเป้าหมายของเราเราไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งในการที่จะแก้แล้วครอบคลุมไปถึงการนิรโทษกรรมของพวกนักการเมืองที่ควรจะหมด สภาพไปได้แล้วแล้วรวมถึงการเพราะว่าการเมืองเหล่านี้มันเกี่ยวข้องกับคดีอาญาถ้าคุณทักษิณไม่ได้โกงการเลือกตั้งมาก็ไม่ได้เป็นนายกไม่ได้เป็นนายกก็ไม่ได้โกงที่ดินรัชดาศาลก็ไม่มีคำพิพากษาให้จำคุกอันนี้เห็นง่ายๆว่าเป็นเรื่องเดียวกันนะครับไม่ใช่บอกว่าคดีการเมืองอีกเรื่องหนึ่งคดีอาญาอีกเรื่องหนึ่งมันไม่ใช่เป็นเรื่องเดียวกันนะครับ
ครับตอบคำถามของท่านนะฮะ ไม่สายเกินไปนะฮะ เพราะว่าพลังที่ชี้ขาดคือพลังข้างนอก พลานุภาพของนักการเมืองในสภาที่ทำกันตามลำพังเนี่ย ไม่อาจจะฝ่าข้ามกระแสของสังคมได้ ผมอยู่ในพรรคการเมืองก็มีความไม่ลงตัวสูงยิ่งนะในระดับสูงยิ่งนะผมเรียกว่าความไม่ลงตัวแห่งชาตินะไม่ใช่ว่าในนั้นมันจะมีแต่คนเห็นด้วยทั้งหมดนะ ซึ่งจะทยอยออกมาเรื่อยๆตอนนี้ถ้าเราก็เห็นท่าทีของ ตามสื่อมวลชนนะผมย้ำอีกทีตามสื่อมวลชนว่า อดีตนายกรัฐมนตรีชวนหลีกภัยกับคุณบัญญัติบรรทัดฐานอดีตหัวหน้าพรรคเนี่ยคัดค้านแล้ว อดีตหัวหน้าพรรค บัญญัติบรรทัดฐานก็แสดงจุดยืนอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดผ่านสื่อสาธารณะเพราะฉะนั้นความไม่ลงตัวแห่งชาติมีสูงยิ่ง ผมว่า นี่สายเกินไปนะฮะแล้วก็ พลังของประชาชนเนี่ยจะชี้ขาดเองไม่ใช่คนในสภา กันเองแก้ไขกันเองแล้วไปแก้ไขเนี่ยผมคิดว่าไม่มีทางเป็นไปได้ครับ
เป็นไปได้ไหมคะจะเห็นภาพการชุมนุมยืดเยื้อต่อมาทางในกรณีที่ด้วย
สถานการณ์จะเป็นตัวกำหนดนะครับเรายังไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นนะครับ
จะดูท่าทีแล้วนี่ สื่อมวลชนสรุปได้ไหมครับว่าถ้าสมมติ คณะกรรมการแก้ไขรัฐธรรมนูญเสนอบอกว่า190แก้แน่237แก้แน่พันธมิตรจะเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลชุดนี้
แน่นอน
แต่ว่ายังไงตามสถานการณ์
แน่นอน
คือเราต้องเข้าใจวิธีทำงานของกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ใช่ไหมฮะ เขาตั้งกรอบ 45 วันเสร็จปุ๊บไม่ได้หมายความว่าแก้ได้เลย ต้องไปผ่านกระบวนการทางรัฐสภาคำถามก็คือว่ากระบวนการรัฐสภามีกี่แบบแบบหนึ่งก็คือประชุมกันเองสองสภาอีกแบบหนึ่งก็คือโยนโจทย์ให้สังคมพิจารณ์คือรับฟังความคิดเห็นซึ่งอาจจะใช้เวลานานก็ได้ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าจะต้อง3 เดือน 5 เดือนหรืออาจจะเป็นปีด้วยซ้ำไป นะครับฉะนั้นทั้งหมดมันยังไปตั้งธงไม่ได้ว่าต้องชุมนุมต้องคัดค้านอะไรต้องดูสถานการณ์จริง
การเสนอให้ทำประชามติขึ้นอีกเนี่ยจะยอมรับได้ไหม
คือพันธมิตรไม่ได้ให้ความสำคัญกับประเด็นการแก้รัฐธรรมนูญของนักการเมือง นะครับแต่ว่าเราสนับสนุนการปฏิรูปการเมืองโดยเฉพาะการเมืองใหม่แต่วิธีที่ สภากำลังทำอยู่เนี่ยเป็นการริเริ่มของนักเลือกตั้งอย่างที่อาจารย์สมเกียรติตั้งข้อสังเกตว่าการริเริ่มปฏิรูปการเมืองโดยนักเลือกตั้งหรือนักการเมืองมันไปไม่รอด ที่มันสำเร็จ 40 นี่ก็เพราะเริ่มต้นจากนอกสภาเริ่มต้นจากประชาชนแต่ถ้าเริ่มต้นจากนักการเมืองไปไม่รอดหรอกคุณพิภพก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเพราะสุดท้ายมันจะเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้นเองนะครับ
แล้วทางไหนที่จะทำให้คิดว่าจะทำให้เกิดการสมานฉันท์ในสังคมควรจะออกมารูปไหนถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญ
มันไม่ยากนะเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม ถ้าเรายอมรับกระบวนการยุติธรรมทุกอย่างก็จบ พวกเรานี่ยอมรับนะครับถ้าเราตัดสินเราติดคุกเราก็จะติด แต่ว่าไม่ใช่ว่าพวกคุณติดคุกแล้วคุณบอกว่ามานิรโทษกรรมให้ไม่ต้องติดแล้วบอกว่านี่คือสมานฉันท์สมานฉันท์แบบนี้มันสมานฉันท์กับโจรอ่ะ มันไม่ใช่อนาคตที่จะสมานฉันท์ต้องเริ่มต้นด้วยกระบวนการความยุติธรรมที่ทุกคนต้องยอมรับ แต่ไม่ใช่ใครทำผิดแล้วก็นิรโทษกรรมอย่างนี้ก็คุณก็ต้องให้ไอ้2-3 แสนคนอยู่ในคุกเนี่ยนิรโทษกรรมก็ด้วยสิ เพราะมันลักเล็กขโมยน้อยอะไรนี่มันปล้นชาติอ่ะ จะไปออกกฎหมายนิรโทษกรรมได้ยังไงฉะนั้นคำว่าสมานฉันท์เนี่ยก็ต้องใช้ความถูกต้องมาเป็นพื้นฐานแต่ไม่ใช่ ผิดแล้วก็ หยุดกันนะไม่เอาเรื่องกันนะ แล้วสังคมจะอยู่ได้ยังไง ศีลธรรมมันไม่มีสังคมจะอยู่ได้ยังไงฉะนั้นต้องเข้าใจเรื่องคำว่าสมานฉันท์ต้องเริ่มต้นกับความถูกต้องคนทำผิดก็ต้องได้รับลงโทษเมื่อถูกลงโทษแล้ว อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าอะไรมันถูกอะไรมันผิดอะไรมันชั่วมันดีแต่ไม่ใช่อยู่ๆก็ยกเลิกกันไปไม่ต้องพูดสังคมก็ล่มสลายถ้าเราคิดแบบนี้อยู่ไม่ได้
ในส่วนของที่มีว่ามีพรรคการเมือง
เดี๋ยวครับรอหารือ24 25เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่จะมีการหารือกันอย่างเป็นทางการนะครับ
ถ้าสรุปได้ณวันนั้นนะคะจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการณวันนั้นเลยหรือเปล่า
วันนั้น ต้องมีคำประกาศออกมานะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเป็นมติหรือแค่ไหนอย่างไรเนี่ย นะครับก็จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่25 พฤษภาคม นะครับเพราะตรงนั้นก็เข้าใจว่าจะมีคนร่วมหลายหมื่น นะครับ
ขณะนี้มีท่าทียังไงที่ฝ่ายความมั่นคงยังเห็นได้เลย
เดี๋ยวยาวไม่ก็เราส่งสัญญาณนะครับแล้วเราก็สื่อสารถึงท่านนายกมาตลอดว่านี่เป็นจุดอ่อนของรัฐบาล นะครับถ้าท่านนายกไม่เห็นก็ช่วยไม่ได้นะครับ ต้องหาที่นอนใหม่อาจารย์สมเกียรติหรอ ต้องย้ายที่นอนเลย โอเคนะครับ
ขอประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องเครือข่ายพันธมิตรทั่วประเทศนะครับวันที่ 25 นะครับ ขอให้มากันให้เต็มที่นะครับเพื่อที่จะได้มีส่วนร่วมตามหลักประชาธิปไตยอย่างแท้จริง มีมือตบก็พามาด้วยนะครับแต่คิดว่าแก๊สน้ำตาไอ้แว่นตาอะไรนี่เที่ยวนี้น่าจะยังไม่เป็นไรยังเก็บไว้ก่อนนะให้เอามือตบมาอย่างเดียวนะครับก็ได้ฟังแล้วเตรียมตัวนะครับมีเวลานะครับมาทำหน้าที่ใช้หนี้แผ่นดินและมาทำบุญนะครับ
โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ที่จะขาย